สวัสดีครับพี่น้อง ช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรแห่งที่ราบสูงนะครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวศักดิ์ศรีนะครับ สิมาพาพี่น้องเบิ่งวิธีการเลือกมะพร้าวอีกวิธีหนึ่งครับ คือวิธีการลูบหน่วยนะครับ ปาดดากลูบหน่วยเบิ่งนะครับ สำหรับมะพร้าวที่มันอยู่ต่ำๆ นะครับ เฮาสิเอาเนื้อพอดีนะครับ ให้พี่น้องเฉือน เฉือนออกมาหน่อยหนึ่งนะครับ เฉือนนี่ครับ เฉือนประมาณนี้ครับพี่น้อง บ่ต้องเฉือนหลาย แล้วเฮาใส่มือเฮาลูบนะครับพี่น้อง อ่ะ ยับมาเบิ่งใกล้ๆ นะครับ ใส่มือเฮาลูบบริเวณที่เฮาเฉือนนี่นะครับ เพิ่นสิรู้สึกหยาๆ นะครับพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นสิมีเส้นใยน้อยๆ อยู่ในนี่บักหลายครับ ถ้าเพิ่นหยานี่ หยามือเฮานี่ นี่ เฮาลูบไปนี่ รู้สึกว่ามันหยามือนี่ แสดงว่าเนื้อเพิ่นได้ครับ นี่จากการเฮาดีดเบิ่งเสียง โอเคครับ เสียงเข่งแล้วก็เฮามาลูบเบิ่ง โอ้ หยาครับพี่น้อง แซงนี่หยา หยาใช้ได้ หยาคือเหมือนกับเฮากินข้าวเหนียวอะครับพี่น้อง กินข้าวเหนียวแล้วบ่ล้างมือนะครับ อาการมันสิเป็นจั่งซั้นน่ะ ตัวนี้เฮาลูบไป โอ้ หยามือ ขนคิงลุกเลยพี่น้อง หยามือ เบิ่งแซงนี่แน่บาดนี้ เฮ็ดคือกันครับ ลูบเบิ่งคือกันครับ โอ้ ตัวนี้หยาแฮงพี่น้อง ตัวนี้หยาแฮง ถ้าหยาแฮงรุ่นนี้แสดงว่าเนื้อตัวนี้สองชั้นหรือสิเปิ้นไปเลยกว่านั้นแน่น้อยหนึ่งครับพี่น้อง โอ้ เนื้อตัวนี้สิหนาแน่เด้อครับพี่น้อง สิออกเนื้อหนา นี่วิธีการเบิ่ง ถ้าเป็นบักพร้าวอ่อนแฮงสิเป็นจั่งใดครับ ถ้าเฮาเฉือนหม่องนี้ออกแล้วเฮาลูบครับ มันสิเป็นคือจั่งมือเฮานี่จับพวกซันไลต์ จับพวกสบู่มาแล้วมาลูบนะครับพี่น้อง มันสิบ่ตำเสี้ยนตำหยังเลย มันสิมีเสี้ยนน้อยๆ ครับ เป็นเส้นใยของเพิ่น ถ้าบักพร้าวอ่อนแฮง เพิ่นสิบ่ทันมีเส้นใยตรงนี้นะครับ เพิ่นสิเป็นแค่ไอ้เปลือกบักพร้าวธรรมดานะครับ แต่ว่าตัวนี้เพิ่นเริ่มมีเส้นใยแล้ว เนื้อพอดีครับพี่น้อง ตัวนี้ประมาณหนึ่งชั้นครึ่งครับพี่น้อง บ่ทันถึงสองชั้นนะครับเนาะ เอาครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้บ่าวศักดิ์ศรีมาบอกวิธีเกี่ยวกับการลูบนะครับ การลูบ การสังเกตเส้นใยนะครับ ถ้าเพิ่นมีเส้นใย แสดงว่าเพิ่นมีเนื้อแล้วนะครับ ถ้าเพิ่นมีเส้นใยหลาย คือจั่งตัวนี้ครับ แสดงว่าเนื้อเพิ่นออกสิเนื้อหนาแหน่จักหน่อยครับ ถ้าเพิ่นบ่มีเส้นใยนั่นคืออ่อน อย่าฟ้าวตัด สำหรับคลิปนี้บ่าวศักดิ์ศรีก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับพี่น้อง ขอตัดบักพร้าวไปขายก่อนครับ สวัสดีครับ